สวัสดีครับมาพบกับช่องชายพลเกื้อเม่งนะครับ วันนี้ผมงงมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมทำคลิปอันนี้ ตอนทำป้ายศพนะครับทำไมมันเสียงเป็นอะไร นะ ตอนทำป้ายศพนะครับผู้ชม แล้วมัน ทำเสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้ผู้ชมอ่ะอันนี้ผมทำก่อนอันนี้ทำหลังคืออันนี้ผมทำเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปอ่ะ อันนี้ทำหลังตอนที่ทำคลิป เสียชีวิตพร้อมกันเลยอันนี้เสียชีวิตก่อนแล้วก็ทำก่อนนี้เสีย ชีวิตหลังก็ทำหลัง วันนี้ไม่ใช่เสียชีวิตเมื่อวาน นะครับเมื่อวานก่อนนะครับ นะ แล้วก็ผมก็ ว่า ไม่รู้จะเผาอันไหนดีนะครับเดี๋ยวเราไปย้อนดูคลิปใหม่ไปย้อนดูกันนะครับโอเคสไปร์เข้าอยู่
ความทุกข์ทนไม่
เรามาดูคลิปกันก่อนว่าอันไหน อันนี้คืออันแรกนะครับเป็นโลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นวันไหน วันไหนอ่ะ ไหนอ่ะวันไหนอ่ะ เอา สรุปว่านี่วันไหนมันแลวันตรงไหนอ่ะมันแลวันตรงไหน วันมันแลตรงไหน เอา อันนี้ถ้าผมเลื่อนก็มันเลื่อนไปมันก็เลื่อนไปมันก็เลื่อนเลื่อนไปมันก็เลื่อนไม่ใช่แล้ว วันมันดูกันตรงไหนอ่ะผู้ชมจำไม่ได้แล้ว มันดูตรงไหนวะ งงมากเลยนะครับเอาลองเข้าอันนี้ดูซิมันเป็นอะไร ไม่เห็นนะวันว่ามันดูตรงไหนวันอะไรผมลง ดูสาเหตุอะไรเนี่ย เขาบอกว่า16 ชั่วโมงผ่านมา ก็ต้องเป็นเมื่อวานแน่นอน เมื่อวานผมทำอันนี้แล้วจากนั้นก็อันที่3งงมากๆ12 ชั่วโมงกันนั้นในนั้นทำก่อน16 กับ 12เนี่ย อันนี้อันใหม่เนี่ยที่ผมทำอ่ะ สรุปว่า พรุ่งนี้เราจะเผาพร้อมกันเลย2โรงนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ลาก่อนกดไลค์ด้วยบาย